พี่ฟ้ารักนะ
รักนะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาให้ดูบรรยากาศกองค่ะวันสุดท้ายแล้ว
มากเลยค่ะ สดชื่นมากแต่ว่าเรามีกระต่ายมีนาและเชอรี่ ไอ้ประเด็น แต่ว่า
เออ
โอ้ไม่อย่างนี้ไปเลย
ไม่ก็เดินถอยหลัง
เรา
พี่บอกว่า
ไม่ปรับกล้องหน้าเราก็ทำอย่างเงี้ย
ปรับได้ไหมอะ พี่บอกว่าวันสุดท้ายเราจะมา location น่ารักก็คือที่ทะเลนั่นเอง
ทำไมคุณถึงว่าทะเลนะคะ
ร้อนนะ
สวนสัตว์ก็ได้หรือว่า
เออทำไมไม่แบบไปเด็ก ไม่ได้เราจะไปจูบกันที่สวนสัตว์ได้ไง
เอ้า ฮะ
มันเป็นฮะ
ให้ตื่นเต้นหน่อยไง
ไม่ได้สุกนะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ใจหายไหม
ใจ
หายไปไหน
มันหายสงสัยจะอยู่ที่
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ อยู่ไหนหายไปไหนเอ่ย
อยู่กันนี่ยาว
สภาพตอนนี้มันให้ดูบรรยากาศทะเลสวยมาก
เราอยากให้ทุกคนรู้จริงๆนะว่าเราตั้งใจ
ๆโอ้ยอะแก
เราตั้งใจกันมากๆเลยเพื่อเป้า
อืม
มันร้อนมากนะจริงๆเราก็สู้เพื่อภาพที่สวยงาม
อุ้ย
เพื่อภาพที่สวยงามที่สุด
ทำอะไรสวยงามนะ
แล้วตายอย่างเงี้ย เรา รักอุ้ย
พี่สาวเขาชอบ spoil
ตายอยู่อย่างเงี้ย
นั่นสไตลิสต์เราค่ะพี่เต๋า
หนา ตัวแม่ของเรา
พออยากเห็นสไตลิสต์ว่าแบบเอ้ยชุดแบบว่านักแสดงสวยทุกชุดเลย
เออ
โอเค
พร้อมใช้สุดๆยันสไตลิสต์นะคะ เขาบอกว่าทำไมทะเลเป็นสีชมพู วันนี้ค่ะคิวสุดท้ายแล้วทุกคน EP 3ก็ปล่อยแล้วนะคะตื่นเต้นมากๆ ร้องเพลงจีบกันอีกแล้ว จริงทั้งวัน ทั้งวันเลยว้าย อุ้ยแตกไหม เมื่อเธอทุกข์ใจให้ลองเอา
ทำไมแอบถ่ายได้ไหมล่ะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า
ชาโทรศัพท์ชาล่ะ
ดารานักแสดงอะ
ไวเลสไวเลสไวเลส ไวเลสจุ่มน้ำ
โอ้สายสายสาย
ดารานักแสดงเขาแบบว่าเวลาเขาแต่งตัวแล้วเขาใส่ไวเลสตรงไหน
เร็วนะ เสร็จอันนี้เราต้องเบรกทานข้าวแล้วนะ
ไลฟ์พุ่มกับค่ะ มาเข้าไลฟ์ได้ไหมเอ่ย
จบแล้ว อะไรเอ่ย นี่ตรงนี้แบบว่านิดเดียวเลยเดินเดิน
นี่ดิแก
เป็นไงบ้างคะวันสุดท้ายแล้ว
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่ามันมีฉากในตำนานอยู่ น้องๆเตรียมตัวหรือยังคะ
เออ
เจอได้เลย เจอได้เลย
เจ้าให้เลย
โดนแน่ ตัวใครตัวมันนะคะ เอาเหรอ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเปลี่ยนซีนแล้วก็เปลี่ยนชุดกันนะคะ อันนี้ก็ไลฟ์ บอสก็มานะคะวันนี้ ชาไม่ได้ใส่เสื้อกลับด้านค่ะ มันเป็นสไตล์
แล้วไม่ตั้งใจแล้วว่าสไตลิสต์เขามาแต่งตัว
เรามา twerk ก้นให้หนุ่มหนุ่มดู
จบ
ถามเลยว่ามีฟิลเตอร์ไหม
หาไม่ต้องใช้สวยแล้ว
เต่ากี่นาที
นี่ก็เป็นบรรยากาศห้องนะคะ แต่สภาพก็จะแบบโยมหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้อยู่กันกลางแดด เป็นชั่วโมงอยู่
ใส่ชุดก่อนไหม
เต่าไม่สนใจเวอร์
เราต้องถอดไวเลสปะ
แต่พี่ปอง ช่างผมหนูหาย
ตามช่างผมหน่อยหนูมีวอลไหมขอพี่ปองหน่อย
ชวนให้คนมาสมัคร member หน่อยเร็ว
ขอพี่ปองหน่อย
ทุกคน ถ้าเราสุดยอดจะเต็มที่กันมากๆปรับเปลี่ยนบทกันแบบว่า กันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยกัน ซื้อนะคะ Membership ของ Grand TV เพื่อมาดู Show Me Love the Series นะคะเข้าใจว่าแบบ
แต่แม่ก็โดนพี่วัดดุว่าทำไมไม่ลง
เอ้ยมันต้องเสียตังค์แต่เชื่อเถอะว่ามันคุ้มค่าจริงๆกับทั้ง
จริงไม่รู้โดนอีกแล้ว ไม่แต่แม่ว่าอันแรกที่ไป
คิดซะว่าเป็น แรงกำลังใจให้นักแสดงแล้วก็ให้กับทีมShow Me Love แล้วก็ทีมองค์กร Miss Grand ด้วยนะคะ เหนื่อยไม่ได้เหนื่อยหรอกมันร้อน
มันร้อนวันนี้มันร้อนร้อนแดด
มันแดดมาก
นี่แหละสไตลิสต์ของเรา ช่างผมของเราค่ะ
เปลี่ยนเลยเหรอ
เออฮะ
เอาใหม่ซิทำใหม่ซิ นี่คือความเป็นจริง
เออ ไม่จริงนะ
บรรยากาศน่ารักอบอุ่นค่ะ ใช่ไหมคะแม่แขก
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้วันสุดท้าย
คือรู้สึกสะเทือนใจว่าจะไม่เจอทีมนี้อีกแล้วใช่ว่าสะเทือนใจเลยนะ
แรงมาก
จริงก็วันนี้ก็เป็นซีนที่แบบว่า บอกเลยว่า FC จะต้องแบบว่าจิกหมอนขาดแม่บอกเลยแล้วซีนที่ถ่ายเมื่อวานแม่ดูเองแม่ยังเขินเลยเธอ
อื แบบว่าเกรงอ่ะ
คือฉันนะว่าฉันก็อุ๊ยอุ๊ยจริงเหรอจริงเหรออย่างเงี้ยบอกเลยรอดูเลยสมัคร member ฉันไม่ได้จกตาแม่ไม่ได้จกตาต้องเธอต้องสมัครจริงๆนะมันจะไม่ได้ดูนะเด็ก
รอดูเนาะ ใช่แล้ววันนี้ EP 3ก็ออก teaser มาแล้วด้วย
ๆก็นิดนึงจะบอกเลยว่าอันนั้นน่ะคือแบบว่าผิวไปเลยจากวันนี้กับเมื่อวานที่ถ่ายแต่ไม่รู้จะไป
อืม
on วันไหนนะเพราะฉะนั้นใครยังไม่มี membership นะคะรีบสมัครเลยค่ะราคาเท่าไหร่นะพี่หมี
250 บาท
250ทำไมแม่ไม่รู้อ๋อแม่ก็ยังไม่ได้สมัคร
<laughs> หนูสมัครแล้วเรียบร้อย
รู้สึกผิด นะคะไปเด็กๆไปนี่เลยไป sub เลยนะ YouTube เนาะแกรนทีวี
ได้เลย ใช่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราทำงานกันก่อน
โอเคเดี๋ยวอันนี้มาให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนนะทุกคนอยากให้มาเห็นบรรยากาศ
นะคะ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่
บรรยากาศเด็กจอย
เพราะว่าวันนี้ก็ยมกันตั้งแต่เช้า
นะคะ ลูกชิ้นพิงฟ้ากินเหลือไว้นะคะประมูลดีไหมแม่เก็บไปประมูลดีไหม
กินได้ไหมหิว
เดี๋ยวก่อนช่างผมตัวแม่หนูก็กินเลยก็แล้ว
ใช
รอกิน่หน่อยหนูหิว
ลูกชิ้นกองนี้คือ signature นะคะบอกเลย
ที่สุดอร่อยมาก
ไหนลองชิมสิ
อันไหน
พี่ฟ้ากินต่อนะ
กินหนึ่งคำสวดอภิธรรม7
หิว
คืนดีอ่ะ
หูตัวนานจังมา
ก็ไว้7 วันไงทีนี้
อ๋อ
กินหนึ่งคำเหรอสวดอภิธรรม7 คืน
พี่ฟ้ากินลูกสองลูกอ่ะแล้วหนูกินทั้งหมดเลย
ใช่ไม่แล้วพี่ฟ้าฉีดสเปรย์กันแดดด้วยลงด้วย
ลงลูกชิ้น
อร่อย
กัน UV เรียบร้อย
แป้งล้วน
กินแล้วไม่ดำเพราะว่ากัน UV เนื้อล้วนหรือแป้งล้วนเอาดีๆ
แป้งล้วน
โอ้
ขอบคุณทุกคนที่สมัครแล้วนะคะ
ย
รับรองเลยว่าสนุกแน่นอน
ที่สุดจริงเธอจริงๆ
สมัครก็คือสมัคร member ครั้งหนึ่งก็คืออยู่ได้3 เดือนเลยจนได้ดูถึงตอนจบ
จริงเหรอ3 เดือนเลยเหรอแม่นึกว่าเดือนต่อเดือนไม่เหรอแค่3เหรอคุ้มจ้ะ
ใช่ค่ะใช่ แต่ใช่
โอ้ดีอยู่นะแล้วมันก็ไม่ได้มีเฉพาะคอนเทนต์นี้ถูกไหมพี่หมีมีคอนเทนต์อื่นให้ดูอีก
คุ้มเลย ใช่มีลิเกให้ดูด้วย
ก็คือย้อนหลัง
ใช่
นะคะลิเกวันก่อนวันเกิดพี่ชา
ค่ะ ใช่
วันเกิดพี่ฟ้าหรือพี่ชาวันเกิดพี่ฟ้าสิ
วันเกิด
พี่ฟ้า15 กุมภา
ลิเกอะนะ
ใช่
ก็ทั้งพี่ฟ้าแล้วก็ชมพูเลย
ใช่ไหม ชมพูแล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็มีคอนเสิร์ตอีกเนาะ
มีบอกว่าไม่อยากให้ปิดกล้องเลยอยากให้ถ่ายไปยาวๆ
เธอฉันจะตายแล้วนะกอง6
อ่ะ
โมงเช้ามาแล้ววะ
อันนี้มันแค่ซีซั่นแรกไงทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูอีกก็
มีอีกเหรอ
ต้องสนับสนุนต่อให้มันมีซีซั่น 2
อ๋อเพราะบอสบอกว่าต้องดูผลประกอบการด้วยถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่งั้นเนี่ยบอสจะเอาเงินที่ไหนมาจ้างแม่กับจ้างกระเทยคะเราไม่มีเงินนะคะลูก
<laughs>
เด็กๆคือกระเทยตื่นแต่เช้าทุกวันไม่ไหว
เออ
ต้องการกำลังใจเป็นเงินนะคะ
ก็คือโดบกาแฟเอ็มร้อยกันแบบว่าจุกมากใช
นี่เราก็ซื้อเองด้วยแต่ไม่ใช่กองเราก่องดูแลดีมากแต่กระเทยอยากกินนอกเหนือ
ไม่อยากให้ตกต้องรีบสับนะ
<laughs>
เอ
คะ
ใช
จะได้มี
่
อ
ซีซั่น2เนาะ
ช่างผมดังจะได้มาอีก
ถ่ายที่ไหนนะ
ฝีมือปัง
แต่งตัวเกินมากใช่ผม
ฝาก subscribe ด้วยนะคะ
เออ
ทีวีนะ
แล้วก็ฝากไปซับ OnlyFans น้องปอง
ไม่ได้ไม่ได
ไม่มีเหรอไม่
้
มีคาเมเลียน13นะคะ ไม่มีเหรอไม่มีอ่ะโอเคแม่จะเล่น
ไม่มี เป็น ครูปลอม
เราทำอาชีพเดียวลูกเราไม่ทำ